สอบยิงปืนลูกซอง ห้า นัดของเรมิงตันนะครับ แบบ pump action นะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เราต้อง ดึง กระโจมนะครับบรรจุ ปืนกระบอกนี้บรรจุในรังเพลิงหนึ่งนัด และในหลอดกระสุน สี่นัดนะครับ เราจะป้อนเข้าไปใน รังเพลิงก่อนหนึ่งนัด ต่อไปให้ safe ไว้นะครับ ต่อไปอีก หนึ่ง สอง
ก็นี่
สาม สี่เรียบร้อย บรรจุสี่นัด อ่า ต่อไป เราลองมายิงกันดู นัดแรก ขอลองกวดน้ำก่อน หนึ่ง
อุ้ย
สองอันนี้เป็นลูกเก้า สาม นี่เป็นลูกเก้า สี่
โหเหม็นมาถึงนี่เลยอะ
ห้า ห้านัดเรียบร้อย นะครับ เซฟ เรียบร้อย
โอ้ย
ตรวจความปลอดภัย ดูในรังเพลิงไม่มีกระสุน ลั่นไกออกไป